สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nureenwaveTV วันนี้โนรีนะคะก็จะมาเล่นตามหน้าปกนะคะ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ เป็นแบบออบบี้ช็อกโกแลตค่ะ นี่ก็ต้องเลื่อนหาไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน นั่นก็คือเกม BUD หรือการเรียกง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ลุงก็จะมาเล่นแบบมูดออบบี้แล้วกันนะ คิดไม่ออกนะ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องกดติดตามก่อนนะทุกคน ใครมีแบบแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะคะ ขออนุญาตปิดเสียงค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนกนะคะ นกเยอะมากค่ะตอนนี้ จึ๊บจึ๊บปึ๊บ โห ไม่ได้หรอกคน แง่แฮเล่นยากจังเลย แต่แมปเขาก็สร้างดีนะ คือใครกันได้อ่ะ โอ้สวยอ่ะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน ปึ๊บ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  อุ้ยอุโมงค์ อุโมงค์อย่างสวย นี่ค่ะ โอเค ปกคลิปแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าปกคลิปเราเป็นอันไหน จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คลิปนี้ไม่รู้จะจบยาวไหมหรือว่าจะจบแบบสั้นๆ อันนี้คือเหมือนแผ่นอบซาวน่าเลยอะ ปึ๊บ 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 จบแล้วทุกคน แค่ 4 นาทีเองค่ะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ครั้งหน้าโนรีจะมาเล่นเกมนี้อีกค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นแบบที่มันเล่นยาวๆ คลิปเราจะได้ยาวขึ้นนะคะทุกคน งั้นก็ต้องวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย